ก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปหาเงินนะครับประมาณ 10-20M ได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าทุกคนยังมีแต้มนี้อยู่นะครับ
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สนใจลงโฆษณาโปรดติดต่อ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการหาเงินโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราก็เข้ามาอยู่กันที่ตลาดซื้อขายนักเตะกันก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปหาเงินนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าอะไรที่จะสามารถสร้างเงินให้เราได้ก่อนนะครับโอเคและสิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็ให้ search ตามผมแบบนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เลือกมาตรงที่ นี่ครับผม FIFA Champions League นะครับผมแล้วก็ยูโรป้าแล้วก็อันนี้นะครับผมโอเคนะครับผมนะก็ให้กดเลือกทั้ง 3 อันนี้เลยนะครับแล้วก็กดค้นหาไปนะครับแล้วก็กดตรงนี้ว่า103นะครับประมาณนี้นะกด103แบบนี้นะครับแล้วก็กดค้นหาไปเลยครับผมโอเคครับผมพอจะนึกภาพออกไหมครับว่าผมกำลังจะสื่อถึงอะไรนะครับผมนะนั่นก็คือนี่ครับนักเตะพวกนี้นะครับผมนี่ดูนะครับเป็นไงครับนี่ครับเงิน 15M นะครับใครต้องการเงิน 15M นะนี่ครับ 16M ครับใครที่ต้องการเงิน 16M นะครับ นี่ครับนี่ครับและนี่อีกนะครับผมนะเงินอีก 5M เกือบที่จะ 16M เลยนะครับผม นี่ดูนี่ครับ 8M ครับและอันนี้ใช้แต้มแรกไม่เยอะด้วยนะครับผมสำหรับนักเตะ101นะครับผมนะหรือว่า101นั่นเองนะไปเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าทำยังไงต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ให้เราเข้ามาในที่อีเวนต์กันก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกตรงนี้ครับรางวัลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าครั้งที่แล้วผมทำไปได้อะไรไปบ้างนะครับผมก็ใช้แต้มนะครับผมใช้แต้มGSC นะครับเดินมานะครับผมเดินมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะผมก็มาจบที่ตรงนี้ครับครั้งที่แล้วนะครับผมก็มาแลกเอาซาก้าไปนะครับตอนนั้นก็ซาก้าอยู่ที่ประมาณ 14M นะครับผม14ล้านนะครับตอนที่ผมขายไปนะครับโอเคนะผมก็มาเอาตรงนี้นะครับผมสำหรับซาก้าเนาะก็ได้ 14M ไปแล้วนะ ก็คือตรงนี้นี่เป็นเงินแบบล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องเสียเงินมาเอาเลยนะครับผมเนาะก็แค่ใช้แต้มนะครับแต้ม GSC เท่านั้นเองนะครับมาคนต่อมานะครับที่ผมมาแลกเอาก็คือคนนี้ครับคาราสโกนะตอนนั้นก็คาราสโกก็น่าจะราคาเท่าๆกันนะ 15M หรือ 14M ประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้นะครับถ้าหากใครที่ยังเก็บแต้ม GSC อยู่นะเพื่อนๆนะผมก็แนะนำให้มานี่ครับให้มารับนักเตะตรงนี้นะครับใครย้ำนะครับคนที่ยังเก็บแต้ม GSC อยู่หรือว่าแต้มยังพอเหลือหรือว่าแต้มที่ยังพอเหลือนะครับที่จะสามารถเดินมาจนถึงตรงนี้ได้นะครับผมเนาะก็ให้มาเลือกเป็นนักเตะ931คนนะครับให้เอาไปขายนะแล้วก็นักเตะ 91 1 คนนะครับที่จะใช้ตรงนี้แค่ 800 เท่านั้นเองนะครับแล้วผมก็จะมาให้ดูนะครับผมนะในกลุ่ม F ในกลุ่ม E บวก F นะครับผมถ้าใครที่ยังมีแต้มเดินมานะหมายถึงคนที่ยังเก็บแต้มเอาไว้อยู่เนาะตรงนี้ครับจำได้หรือเปล่าครับว่าอาราบาราคาเท่าไหร่เมื่อกี้อาราบาราคาอยู่ที่ประมาณ 16M เลยนะ โอ้เกือบจะ 20 อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มาเลเซียเนาะมาเลเซียก็ 8M นี่ตรงนี้ได้อีก 8M นะครับแล้วก็ได้จากอาราบาไปอีก 16M นะครับก็โอ้ประมาณ 20 กว่าเลยนะถ้าหากว่ามาแลกเพียง 2 ตัวนี้นะครับ นี่ครับเงิน 20M หาไม่ยากเลยใช่ไหมคือไม่ต้องไปเล่นอะไรเลยนะครับผมก็คือว่าขอแค่มีแต้มนะครับ เนี่ยผมก็รอเก็บแต้มที่จะมาเอารอบ 2 อยู่เหมือนกันนะ ก็ถ้าหากว่าเรารอนานกว่านี้นะครับก็คือว่า ราคานักเตะมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็ต้องรอตรงนี้นะครับผมนะกลุ่มในอนาคตเปิดไปนะครับก็ให้เราไปเอาสมมุติว่าคนที่ยังเก็บแต้มมาอยู่นะหมายถึงคนที่ยังเก็บแต้มมาอยู่นะก็ไปเอารอเอาลีกในอนาคตเลยครับก็เหลือแค่4วันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เอามาขายนะขายก่อนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมนี่ครับเพราะว่าตอนที่ผมแลกไปนะเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนที่แลกไปนะมัน10กว่าก็คือราคาประมาณตัวเมื่อกี้เลยนะครับ 10M 16 17M 14 15M นะครับก็คือดูตอนนี้ครับนี่ครับซาก้าครับราคาตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่นี้เองครับนี่ครับแล้วก็มาดูทางของคาราสโกนะอันนี้คาราสโกนี่ต้องบอกว่าราคาไม่ร่วงจริงๆนะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆนะครับสามารถเดินมาจนถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีแต้มนี้นะครับในการแลกเนาะก็โหแลกเลยครับเงินล้วนๆเลยครับกิจนี้ฮะมีแต่เงินทั้งนั้นเลยมันเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเดินมาแค่ครั้งเดียวนะครับพอเรามีแต้มเสร็จปุ๊บเราก็สามารถมาแลกได้เลยเพียงแค่ใช้แต้มพวกนี้เท่านั้นเองนะครับนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวถ้าหากผมมีแต้มใช่ไหมผมเดินมาถึงตรงนี้แล้วใช่ปะล่ะผมก็แค่เอามาแลกเนี่ยครับอาตูราคาก็ยังดีอยู่นะเนี่ย 12M อะครับคิดดูครับใช่ฮะอาตูยัง 12M อยู่นะแล้วแต้มพวกนี้มันหาได้จากที่ไหนนั่นน่ะหรอครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เลยถึงมันจะแพงหน่อยนะแต่ว่ามันก็มีให้เราเก็บในอีเวนต์เดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ครับอยู่ที่ตรงนี้ครับ Challenge Mode นั่นเองนะครับอ้าวไม่มีละโอเคอ๋อผมแข่งจบไปแล้วผมเก็บไปจนครบหมดแล้วนะครับตรงโหมด Challenge ตรงนี้นะครับถ้าหากใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือว่าอันนี้นะครับก็ให้มาเก็บตรงนี้เลยนะครับก็จะได้แต้ม เมื่อกี้ไปเยอะมากเลยเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อแต้มอะไรนะโอเคนี่ครับแต้มนี้ครับเขาเรียกว่าแต้มอะไรอะ search อ่ะแต้มเนี่ยครับผมก็ให้เรานะครับมาเก็บแต้มตรงนี้ได้อีกนะฮะนี่ครับโอ้ตรงนี้มันต้องแลกเนาะถ้าหากว่าเรามีอะไรแลกผมแนะนำว่าให้เอา นักเตะของปีนี้ครับมาแลกนะครับมาแลกแต้มที่เราขาดนั่นเองนะเพราะว่ามันจะคุ้มกว่านะเพราะว่ามันถูกมากเลยนะถ้าหากว่าเราได้ นักเตะนะครับผมเนี่ยครับผมเพียงแค่เราใช้แค่500แต้มนี้นะครับคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมคิดออกละสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็คือตรงเนี้ยสีเขียวนี้นะครับมันไม่ใช่นักเตะที่แพงอะไรนะครับแต่ว่าแต้มมันหาง่ายแล้วมันใช้น้อยนะครับถ้าหากว่าเราจะเอาไปแลกตรงเมื่อกี้นะก็คือให้เราเน้นตรงนี้ครับให้เราเน้นปี2ปีนี้ครับ UCL นะกับตัวยูโรป้านะครับส่วนสีเขียวนี้นะครับให้เรามาหานักเตะเอาไปแลกแต้มนะครับเนี่ยครับผมเพราะว่ามันใช้แต้มในการแลกน้อยมากเลยครับผมเห็นปะเนี่ยครับถ้าหากว่าเราจะมาแลกนะถ้าหากว่าคือเราจะได้ไม่ต้องลงทุนในการซื้อนะครับเข้าใจปะคือเราจะได้ไม่ต้องลงทุนในการซื้อนะครับเนี่ยครับเราก็เพียงแค่เอามาแลกเท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่ามันสามารถใช้นักเตะได้ทั้งหมดในการที่จะเอามาแลกแต้มนะครับเห็นไหมเนี่ยครับมันสามารถใช้นักเตะได้ทั้งหมดในการที่จะเอามาแลกแต้มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแต้มของอันนี้หรือว่าแต้มของอันนี้โอเคนะอีกรอบนะครับก็คือว่าให้เราเน้นหานักเตะนะครับจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเอามาแลกแต้มเป็น2อันนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปแลกนักเตะมานั่นเองนะครับเป็นไงล่ะเริ่มที่จะหาตังค์ง่ายขึ้นมาแล้วกิจนี้ผมบอกเลยนะครับว่าโหหาเงินง่ายมากนะครับผมได้เงินไปเยอะแล้วนะเนี่ยถ้าหากรวมกันกับที่ผมเสริมทีมไปแล้วด้วยนี่ประมาณผมได้มา 40M แล้วนะเพื่อนๆนะ 40M จริงๆนะครับโดยการที่ผมก็ทำแบบนี้เลยนะแล้วนอกจากที่ว่านี่ครับมันก็ยังหาเงินได้จากตรงนี้อีกเนาะนี่ครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเสี่ยงหน่อยนะแต่ว่าผมแนะนำเป็นอันนี้ดีกว่าแนะนำเป็นนี่ครับ UCL ตรงนี้นะครับนี่ได้อีก 400,000 นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับใช้แต้มตรงนี้ในการเปิดน้อยด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ในอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งก็คือ7วันใช่ไหมเราจะสามารถเก็บได้4,000 แต้มนะครับ4,000 แต้ม GSC นะครับผมก็เอามาเดินตรงนี้นะครับ 2,000 แต้มเท่านั้นเองนะก็นี่ครับได้เงิน 400,000 ได้ถ่ายทอดการฝึกฝนด้วยได้ skill boost ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับที่จำเป็นเลยนะก็คือได้แต้ม GSC ตรงนี้เพิ่มเหมือนได้คืนกลับมาด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะสำหรับการหาเงินในวันนี้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแบบว่าหนทางเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะในการหาเงิน 20 กว่า M เนาะประมาณนั้นนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากจะทำตามหรือว่าไม่ทำตามก็ได้นะครับอันนี้ก็คือแบบเอามานำเป็นไกด์ให้เพื่อนๆดูแล้วก็เอาไปทำลองทำตามกันดูได้นะครับและถ้าหากใครที่ทำแบบนี้อยู่ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับว่าผมก็ทำแบบนี้อยู่เหมือนกันนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผม
เฮ้ย เอ็ง นั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม